ใครเคยเห็นสินเชื่อตัวนี้บ้าง ถ้าเคยหรือว่ายังไม่แน่ใจ วันนี้มีคำตอบมาให้ทุกคนแล้ว พอดีว่าผ่านไปเจอกับสินเชื่อตัวนี้มาโดยบังเอิญนะ ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เลยมาบอกต่อกับทุกคน ซึ่งแบรนด์นี้ก็คือสินเชื่อ Lumpsum ฟังแล้วก็ดูเหมือนจะร่ำรวยพิกล เป็นประเภทสินเชื่อส่วนบุคคลนี่แหละที่หลายคนชอบ ถ้าดูหน้าเว็บไซต์ของเขา เขาจะมีดีลกับ 5 ธนาคารดังด้วยกันก็คือ ธนาคารเกียรตินาคินภัทร ธนาคารไทยเครดิต ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์และธนาคาร CIMB ไทย ซึ่งแต่ละธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีดอกเบี้ยที่มันแตกต่างกัน ต่ำสุดที่เห็นเนี่ยก็คือ 8.88% และสูงสุดที่เห็นคือ 9.99% และวงเงินสูงสุดของทุกธนาคาร เขาก็ให้แบบสูงที่สุดของเขาเนี่ย 1.5 ไปจนถึง 2 ล้านบาท โดยแต่ละธนาคารจริงๆแล้วเขาก็มีสินเชื่อของเขาเองนั่นแหละ ในที่นี้ในจุดของ Lumpsum เองจริงๆแล้วเขาเกี่ยวอะไร Lumpsum เนี่ยเขาก็เป็นผู้ให้บริการนั่นแหละทำงานแทนคุณทำงานแทนธนาคาร ช่วยให้คุณกับธนาคารเนี่ยเขาเจอกัน คุณกู้ผ่าน Lumpsum ในแบบของการขอสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่า P-Loan นี่แหละ โดยให้คุณเนี่ยสามารถสมัครผ่าน Lumpsum ได้เลย คือสมัครครั้งเดียวเนี่ยทำได้หลายที่สูงสุด 3 ธนาคาร คือว่าหากคุณใช้ Lumpsum เนี่ยคือเขาก็บริการฟรี ปลอดภัยได้มาตรฐานสากลด้วยทำได้โดยการสมัครผ่านเว็บไซต์ของ Lumpsum ได้เลยทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องถามใคร สมัครใน 4 ขั้นตอนแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับภายใน 1 วัน หากว่าคุณอยากจะสมัครจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วมันทำได้นะ 4 ขั้นตอนอย่างที่บอกไป อย่างแรกเนี่ยคุณก็เปรียบเทียบดูก่อนเลยไอ้โปรโมชั่นที่เขาแสดงอยู่ก่อนหน้านี้ ซึ่งได้บอกไว้แล้วเนี่ยว่า 5 ธนาคาร ถ้าคุณสนใจดีลไหนจากธนาคารไหนเนี่ยคุณจิ้มกดเข้าไปในนั้น คุณจะเข้ามาสู่ขั้นตอนของการกรอกข้อมูล การยืนยันข้อมูลแล้วก็มาจบที่การรอเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาติดต่อกลับมา ซึ่งเอาเป็นว่า Lumpsum ไม่ใช่คนที่จะออกสินเชื่อให้กับคุณนะ แต่เขาเป็นคนให้บริการคุณ เขาถูกกฎหมายนะ ลักษณะจะคล้ายกับเขาเป็นโบรกเกอร์ หรือว่าคนที่มีโควต้าหาคนมาสมัครสินเชื่อกับธนาคาร ซึ่งอาจจะมีการกินเปอร์เซ็นต์หรือว่ามีข้อตกลงบางอย่างระหว่างธนาคารกับ Lumpsum นั่นเอง และท้ายสุดแล้ว สินเชื่อจากดีลทั้ง 5 ธนาคาร บอกก่อนนะ เขาไม่รองรับอาชีพอิสระ เจ้าของกิจการอะไรต่างๆที่ไม่ได้จดทะเบียน ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ